ย้อนให้เกิดเกิดความสมองถ้าจิตได้เคยสว่างมาแล้ว ก็จะมัวหมองลงไป เช่นเดียวกับที่เราเคยมีความชำนาญ ในกิจการงานต่างๆมีเขียนหนังสือเป็นต้น ถ้าทิ้งไว้นานๆเข้า การเขียนที่เคยว่าคล่องก็จะลืมลงหรือตัวสะกดตัวกาลัน ก็พลั้งเผลอลืมไปเพราะทิ้งไปนาน ตลอดจนสิ่งต่างๆสมมติว่า เราไปอยู่ประเทศจีนประเทศญี่ปุ่นทั้งสิบปี ไม่ได้พูดภาษาไทย ภาษากำเนิดที่เกิดมาพูดอย่างชัดเจนก็จะลืมไปสภาวะจิตก็เช่นเดียวกัน ถ้าการปฏิบัติไม่ต่อเนื่องความสงบของจิตความผ่องแผ้วของจิต ก็จะเกิดความรุ่มรุ่มดอนดอนสภาพของจิต ถ้าไม่ผ่องแผ้ว การฟังพระธรรมเทศนาก็ไม่ซึ้งที่จริงพระธรรมเทศนาของพระผู้มีพระภาคเจ้า ดังได้กล่าวกันบ่อยๆว่าอาทิกัลยาณังมัชเชกัลยาณังปริโยสานกัลยาณังพระธรรมไพเราะในเบื้องต้น พระธรรมไพเราะในท่ามกลางพระธรรมไพเราะในที่สุด คือสิ่งที่ไพเราะนั้นหมายความว่าความซึ้งใจที่ได้ฟัง แต่ถ้าจิตของบุคคลมัวหมอง สงสายไม่อยู่ในกระแสพระธรรมเทศนา ไม่มีความตั้งใจไม่มีปิติ พระธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าถึงจะไพเราะดีเพียงไร ก็ไม่สามารถที่จะทำให้ผู้ฟังดื่มด่ำคำสอนนั้นได้ เฉพาะอย่างยิ่ง ความตั้งใจในการปฏิบัติ เอาใจฝักใฝ่จดจ่ออยู่อย่างต่อเนื่อง และ มั่นคงไม่ท้อถอย ไม่ว่าจะเกิดอาการอะไร อิดโรยง่วงเหงาหาวนอนเมื่อยล้าก็ดี มีกำลังต่อสู้ด้วยการฝักใฝ่เอาใจใส่ อย่างต่อเนื่อง จิตจะแก้วกล้า และเป็นสมาธิได้ จิตของบุคคลเรา ถ้าหากว่าห่างไกลการขัดเกลา คืออารมณ์ภาวนานั่นเอง ก็จะเสื่อมลงตามลำดับ แต่เมื่อภาวนาไว้ฝึกฝนไว้อบรมไว้ตั้งใจไว้ ระวังไว้ จะทรงไว้ได้ซึ่งความสงบหรือความผ่องแผ้วของจิต ตลอดจนปฏิบัติจิตก็จะก้าวหน้า เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรม คือเอาใจฝักใฝ่ในการทำสมาธิภาวนาทั้งอริยาบถนั่ง อริยาบถยืนเดินและนอน ตั้งจิตฝักใฝ่ไว้อยู่เสมอ ก็เหมือนกับว่าอยู่กับใกล้สมาธิ จิตจ่ออยู่กับสมาธิ เหมือนคนยืนอยู่หน้าประตู จะเปิดประตูเข้าไปในภายในเมื่อไรก็ได้ จิตที่จดจ่ออยู่กับอารมณ์แห่งการภาวนามากๆก็เช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าจึงทรงสอนไว้ว่า ภาวิตาปหุลีกตา ภาวนาคือการทำจิตให้สงบต้องทำมากๆทำบ่อยๆ ทำอยู่ทุกๆอริยาบถ คือแม้กิริยาเราจะประกอบกิจอื่นเช่นเดินเป็นต้น แต่ใจต้องฝักใฝ่ไว้หรือเวลาทำกิจอื่นใด ต้องมีความตั้งใจไว้เป็นอารมณ์ ถึงแม้ไม่ได้นึกถึงคำว่าพุทโธก็ตาม แต่ก็ตั้งจิตในการทำกิจนั้นๆด้วยความตั้งใจ จะเป็นการสร้างสรรค์วิสัยของจิต ให้มีความจดจ่ออยู่ในสิ่งนั้นๆที่ทำอะไร ครั้นเมื่อเสร็จงานการต่างๆ จิตก็จะคืนมาอยู่สภาพเดิม คือสิ่งที่นึกถึงอยู่เป็นประจำได้แก่พุทโธ ธรรมะของพระผู้มีพระภาคเจ้า จะเกิดความรู้ซึ้ง ได้อย่างแจ่มแจ้งก็เกิดกับบุคคลที่มีความตั้งใจจริง และฝึกฝน อย่างจริงจังอย่างต่อเนื่อง ไม่ขาดสาย ทำให้อารมณ์แห่งความสงบนั้น อยู่กับจิตตลอดไป จิตที่มีอารมณ์แห่งความสงบจิตที่มีความสงบเป็นอารมณ์ เป็นเครื่อง ชำระใจให้ผ่องแผ้ว ให้สว่าง จิตที่ผ่องแผ้วจิตที่สว่าง ย่อมรู้เห็นอรรถธรรม ได้ง่าย เช่นเดียวกับบุคคลอยู่ที่มืด มีโคมไฟมีไฟฉายหรือมี ดวงไฟอันหนึ่งอันใดส่องอยู่ เราก็จะสามารถเห็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ได้ จิตก็เหมือนกันที่ผ่องแผ้วอยู่ ได้ยินได้ฟังคำสอนของพระพุทธเจ้า ก็จะเกิดความน้อมใจ ด้วยศรัทธาประสาทะ ตรงกันข้ามจิตของบุคคล ที่มิได้อบรมให้เกิดความผ่องแผ้วก็เหมือนบุคคลอยู่ที่มืดไม่มีโคมไฟ อ่านหนังสือออกก็มองไม่เห็นตัวหนังสือ ตามีอยู่ก็มองอะไรไม่เห็น เช่นเดียวกับจิตมีอยู่ แต่ไม่สามารถจะรู้ธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้าได้ ด้วยเหตุนี้พระองค์เคยตรัสว่า ทัพพีที่แช่อยู่ในน้ำแกง มันไม่รู้รสน้ำแกงเลย จิตของบุคคลที่มืดมนก็เช่นเดียวกัน แม้จะเอาผ้าเหลืองมาครองจากกี่ชั้น หรือจับชายจีวรพระตถาคตอยู่ ก็ไม่เข้าสู่ธรรมวินัยของพระองค์ได้การเข้าสู่ธรรมวินัยของพระพุทธองค์แท้จริง ที่ถูกต้องต้องเข้าทางจิต เมื่อจิตรู้จิตเห็นจิตแจ่มแจ้งแล้ว ทุกสิ่งทุกอย่างจะเป็นไปตามหมด เหมือนกับตอนที่พระพุทธองค์ทรงประกาศพระศาสนา อย่างที่ตำบล ลัทธิวันสวนตาลหนุ่ม ตอนนั้นพระมหากัสสปะกับพวกชฎิลเป็นภิกษุหมดแล้ว บริวารของพระเจ้าพิมพิสารซึ่งเคยนับถือพวกชฎิลมามาก เมื่อเห็นชฎิลกับพระพุทธเจ้าอยู่ด้วยกันก็ยังไม่รู้ว่าใครเป็นใคร ใครเป็นศิษย์ใครเป็นอาจารย์ จึงไม่เรียบร้อยต่างตะโกนเรียกชื่อเรียกพวกพ้อง ยืนบ้างนั่งบ้าง พระพุทธเจ้าจึงได้ หาอุบายทำให้พวกนั้นตั้งอยู่ในความสงบด้วยหันไปถาม หัวหน้าชฎิลคืออุรุเวลากัสสปะว่า พรตหรือวัด หรือข้อปฏิบัติเดิมของท่าน ปฏิบัติเพื่อมุ่งหวังผลอะไรเป็นต้น อุรุเวลากัสสปะห่มเฉวียงบ่าด้วยความนอบน้อมเรียบร้อยแล้ว กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้า ถึงข้อปฏิบัติในการบูชาไฟก็เพื่อรูปรสกลิ่นเสียงที่น่าใคร่น่าพอใจ และพระองค์ทรงตรัสถามต่อไปว่า เวลานี้ท่านละการบูชาไฟแล้วเพราะอะไร พระอุรุเวลากัสสปะกราบเรียน กราบทูลพระผู้มีพระภาคเจ้าด้วยความเคารพยิ่งว่า เมื่อได้สดับพระธรรมเทศนาของพระองค์ มีจิตสว่างเห็นความเป็นจริง ผ่องใสไม่เกี่ยวข้องไม่วุ่นวายเป็นต้น ซึ่งเกิดขึ้นในจิตโดยไม่ต้องมีใครมาบังคับให้เชื่อ คำว่าเกิดขึ้นในจิตที่ไม่มีใครบังคับให้เชื่อคือรู้ธรรมที่แท้จริงรู้ที่จิต จิตจะรู้ธรรมได้ก็เพราะจิตผ่องใส จิตผ่องใสก็เกิดมาจากสงบ ความสงบก็เกิดมาจากภาวนา บทใดบทหนึ่งภาวนาเกิดขึ้นมาก็เกิดจากเอาใจฝักใฝ่จดจ่อ ความเอาใจจดฝักใฝ่จดจ่อก็เกิดมาจากฉันทะคือความพอใจและจากศรัทธาความเชื่อ สืบต่อต่อต่อกันมา โดยใจความก็คือ ทรงไว้ซึ่งความสงบความผ่องแผ้วของจิตให้เป็นปกติ เพราะฉะนั้นการรักษาจิตจึงเป็นสิ่ง จึงเป็นการรักษาสิ่งที่สำคัญ จิตจึงเป็นดุจดวงแก้วดวงใจในชีวิตของบุคคล บุคคลรักษาสิ่งอื่นไม่ดีไม่ได้ดีไม่เป็นไร แต่ถ้ารักษาจิตได้ดีแล้ว ก็เรียกว่าประเสริฐสุด สิ่งของภายนอกถึงจะมีการหวงแหนรักษา ให้ดีเพียงใดก็ตาม ก็เป็นการรักษาแบบสามัญ มิได้เป็นวัตถุที่พึ่งพาอาศัยตลอดไป ส่วนการรักษาจิต ย่อมเป็นประโยชน์ทั้งในปัจจุบันและในภายภาคหน้า และในภายภพหน้า ซึ่งบุคคลหรือสัตว์ทั้งหลาย ย่อมมีความเวียนว่ายตายเกิด เปลี่ยนแปลงไปตามสภาพไม่แน่นอนตามกุศลอกุศล คือความผ่องแผ้วของจิตหรือความมัวหมองของจิต สมัยใดจิตผ่องแผ้วจิต สว่างไสว ก็สามารถรู้เห็นอรรถธรรมได้ง่าย หรือแม้ดับจิตในขณะนั้นก็สู่สุคติ ส่วนจิตของบุคคลใดมืดมนมัวหมองไม่ผ่องแผ้ว แม้จะให้มีใครมาแสดงพระธรรมเทศนาที่ดีๆปานใดก็ตาม ก็ไม่สามารถเข้าสู่จิตใจของบุคคลนั้นได้เพราะความมืดมนเป็นกำแพงกลางกั้นอยู่ เหล่านี้เป็นตัวอย่างอันมากเช่น ปริพาชกผู้หนึ่ง เดินสวนทางกับพระผู้มีพระภาคเจ้าในระหว่างศรีมหาโพธิ์ ที่จะไปโปรดปัญจวัคคีย์ เห็นพระพุทธเจ้ามีอินทรีย์ผ่องใสจึงถามว่าใครเป็นศาสดาของท่านท่านรู้ธรรมอะไรเป็นต้น พระพุทธเจ้าทรงตอบว่าเราเป็นสยัมภูผู้เป็นเอง ปริพาชกสันหน้าแลบลิ้นหลอกไม่เชื่อและก็หนีไป นี่เพราะภาวะของจิต ถูกมานะ ความยึดมั่นถือมั่น ถือตัว มิจฉาทิฏฐิ ความเห็นว่าตัวเองดีกว่าเขาเลิศกว่าเขา ถูกต้องกว่าเขาได้ศึกษามีครูมาอาจารย์มามากกว่าเขา มานะทิฏฐิจึงปิดปังจึงปิดกั้นดวงจิตของบุคคลคือปริพาชกนั้น ไม่ให้น้อมไปด้วยความเชื่อ พระผู้มีพระภาคเจ้าคงทรงทราบดีแล้วว่าปริพาชกนี้จะถามว่าอย่างไร และเขาจะมีความรู้สึกอย่างไร จึงได้ตรัสว่าเราเป็นสยัมภู ไม่ได้ทรงแสดงธรรมะแจกให้เห็น เพราะรู้แล้วว่าปริพาชกนี้จิตยังไม่ถึง ยังไม่ได้ระดับที่จะรู้อย่างนั้น จึงบอกตรงๆตามที่ได้รู้มา ถึงบอกโดยพิสดาร ปริพาชกไม่เชื่อก็มีผลเท่านี้ บอกโดยย่อโดยตรงๆไม่เชื่อก็มีผลเท่านี้ ก็เลยตัดย่อๆกล่าวสั้นๆ ไม่ต้องเสียเวลาในการเจรจามาก ที่จะเสด็จไปโปรดปัญจวัคคีย์ เพราะฉะนั้นบุคคลที่ได้พบพระพุทธเจ้าในสมัยนั้น มีอีกเป็นจำนวนไม่น้อย ที่ไม่รู้เห็นอรรถธรรมเลย ที่พอมีแสงสว่างแสดงตนเป็นพุทธมาเป็นอุบาสกอุบาสิกา ที่มีศรัทธาเลื่อมใส ออกบวชในพระศาสนาหญิงและชาย เป็นภิกษุภิกษุณีก็มีเป็นอันมาก แต่ก็ชาวชมพูทวีปในยุคนั้นก็ไม่ใช่น้อย ถึงจะมีการนับถือพระพุทธศาสนาทั่วภาคพื้นก็ตาม ก็ยังมีอีกส่วนมากที่นับถือศาสนาพื้นเมืองตามเดิมยังไม่ยอมละทิ้ง และผู้ที่ไม่ยอมละทิ้งที่แข็งขันจริงๆนั้นมักจะเป็นหัวหน้าเจ้าสำนัก เช่นสัญชัยปริพาชก ทั้งๆที่อุปติสสะและโกริตะคือสารีบุตรขโมคคลานะ พยายามอ้อนวอน ให้ไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคเจ้าเพื่อฟังธรรม และบอกตรงๆด้วยความจริงใจว่า คำสอนในศาสนาของท่านนี้ไม่สามารถจะรู้มรรครู้ผลได้ แต่สัญชัยปริพาชกก็ยังไม่ยอมไปยังไม่ยอมเชื่อ โดยถือว่าตัวเองเป็นอาจารย์เป็นเจ้าคณาจารย์มาก่อนจะไม่ยอมเป็นบริวารของใคร นี่คือมิจฉาทิฏฐิและก็มานะ ถือตัวว่าเป็นอาจารย์คนมาก่อน ถือตัวว่า มีคำสอนสั่งสอนผู้อื่นมาก่อน จึงรวมเป็นมิจฉาทิฏฐิและมานะ อันเป็นเครื่องผูกมัดทางด้านจิตใจให้มืดมน ตราบใดที่ยังแก้มิจฉาทิฏฐิ และมานะอันเป็นกิเลสเหล่านี้ไม่หมดลงไปได้ จิตไม่สามารถจะเป็นอิสระ ที่จะรู้ความจริงได้ กลับติดอยู่ในลัทธิเดิม วนเวียนอยู่เท่านั้นเอง ดังสัญชัยปริพาชกได้กล่าวมาแล้ว เพราะฉะนั้นการปฏิบัติธรรมคือสมาธิภาวนา ต้องมีความตั้งใจจงใจ ฝักใฝ่อยู่เสมอ อย่างต่อเนื่องไม่ขาดสาย ปฏิบัติได้บ่อยๆได้มากๆ วันหนึ่งวันหนึ่งหลายๆเวลาเป็นเวลานานๆเท่าไรได้ยิ่งดี สภาพของจิตจะใสขึ้นสว่างขึ้นบางทีเราไม่รู้ตัว จิตที่จะใสขึ้นสว่างขึ้นรู้เห็นธรรมนั้น ถ้ามองดูในสมัยพระพุทธเจ้า บางคนพบพระพุทธเจ้าได้ฟังธรรมแล้วก็ได้บรรลุมรรคผล นี่ประกอบด้วยบุญวาสนาของบุคคลนั้นในปางก่อนด้วย เคยฝึกฝนอบรมมาแล้วที่พระองค์เปรียบว่าเหมือนดอกบัวเหล่าที่หนึ่งพ้นจากน้ำแล้ว พอได้แสงอาทิตย์ก็บานคือได้รับพระธรรมเทศนาก็รู้ รู้แจ้งทันที บางคนก็ช้ากว่านั้น และคนที่ ลำบากที่สุดก็ได้แก่ดอกบัวใต้น้ำ ที่ไม่มีโอกาสชูดอกของตัวเองพ้นจากน้ำเพราะต้องเป็นอาหารของปลาและเต่า บุคคลผู้มีมิจฉาทิฏฐิและมานะอย่างแรงกล้า เช่นเดียวกับผู้ที่ เช่นเดียวกับดอกบัวที่สี่ มีเป็นอันมากเช่นเดียวกันในสมัยนั้นทั้งกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ผู้ที่งมงายอยู่ในลัทธิเดิม ไม่ปล่อยวาง ไม่ทำใจให้เป็นกลางรู้สภาพความเป็นจริง ไม่มีโอกาสเข้าสู่ธรรมวินัยได้ เพราะฉะนั้นการฝึกฝนอบรมจิตของตน ถึงแม้วันนี้ยังไม่สงบ แต่วันหน้าต้องสงบเมื่อทำต่อต่อไป และเมื่อสงบแล้ว ยังไม่เกิดปัญญาบำเพ็ญต่อไปก็จะเกิดปัญญา เป็นหนทางที่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแสดงไว้ ไม่ใช่อัตตกิลมถานุโยคคือตึงเกินไป ไม่ใช่กามสุขัลลิกานุโยคคือหย่อนเกินไป หนทางที่พระองค์ทรงแสดงอริยมรรคหรือไตรสิกขาเป็นทางสายกลาง ที่บุคคลทั้งหลายจะมีภาคพื้นความรู้เพียงใดก็ตาม ถ้าเป็นปกติจิตไม่วิปริตด้วยมิจฉาทิฏฐิแล้ว สามารถที่จะรู้เห็นได้ทั้งสิ้น การสร้างสรรค์ความเห็นของตนให้ถูกต้อง มีจิตน้อมรับคำสอนมาพัฒนาจิตของตน ให้เห็นตามสภาพของความเป็นจริงและมีการปฏิบัติดังกล่าวมา ก็จะเป็นผลเกิดขึ้น กับจิตของตนจะทำให้ชีวิตของตน เกิดความร่มเย็นเป็นสุขสงบ และเห็นอรรถเห็นธรรม ตลอดจนผู้ที่มีศรัทธามากก็จะพ้นจากทุกข์ในพระศาสนา ดังนั้นต่อนนี้ไป จงพากันตั้งใจน้อมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่ออบรมจิตใจให้เกิดปิติอันจะเป็นกำลังในการภาวนา แล้วมีจิตตั้งมั่น ภาวนาพุทโธพุทโธด้วยความมีสติ มีสติคุมจิตที่นึกว่าพุทโธพุทโธให้อย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องความสม่ำเสมออย่างต่อเนื่องอย่างกลางๆให้จิตอยู่ในสภาพแห่งความเป็นกลางๆเบาๆมีสติคุมจิตที่นึกว่าพุทโธไว้กิริยาที่มีสติคุมจิตให้เบา และว่าพุทโธไว้อย่างต่อเนื่องสม่ำเสมอได้ จะสงบได้ทุกคนไม่ว่าใคร เพียงแต่ว่าสงบได้เร็วหรือช้าได้นานหรือไม่นานเท่านั้นเองที่ไม่สงบเพราะคุมจิตอยู่ในวาระนี้ไม่ได้ถ้าคุมจิตอยู่ในวาระนี้ได้จะต้องสงบเหมือนกันหมดเหมือนกับวัตถุบางสิ่งบางอย่างซึ่งจะต้องมีอุณหภูมิเท่านั้นจึงจะละลายถ้าอุณหภูมิไม่ถึงก็ยังไม่ละลายฉันใดจิตนี้ก็เหมือนกันเมื่อรักษาความเป็นกลางความเบามีสติคุมจิตที่นึกไว้ ให้สม่ำเสมอได้ จิตก็จะสว่างได้สงบได้ ถ้ามีความกระเพื่อมทางจิต ความเบาของจิตก็ไม่สม่ำเสมอสติคุมก็ไม่สม่ำเสมอ ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลง ความสงบก็เกิดขึ้นยาก มีลักษณะความเป็นจริงอย่างนี้ ดังนั้นท่านจึงว่าใครเป็นผู้มีปัญญา คุมจิตของตนได้ดังกล่าวมาแล้วผู้นั้นจะถึงก่อนคือความสงบ ดังนั้นต่อนนี้ไป จงตั้งใจภาวนา อบรมจิตของตนให้สงบเป็นสมาธิตามคำสอนของพระศาสดาต่อไป